สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ให้บริการสไลด์เทมเพลตของ PowerPoint ฟรีนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะโหลดและก็นำมาประยุกต์ใช้กับงานของเราได้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไป พิมพ์ค้นหาเลยครับ Free พี พี ที Slide ครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป Free พี พี ที Slide เว้นวรรคนะครับเวลาพิมพ์ เข้าไปเลือกตัวเว็บไซต์แรกเลยนะครับ กดเข้าไป ตัวเว็บไซต์แรก ก็จะปรากฏนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ เรากดภาษาไทยได้เลยครับ เป็นตัวแปลภาษาให้แบบอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ครับ เว็บไซต์ก็จะ ระบุไว้เลยครับว่าออกแบบเทมเพลต PowerPoint ฟรีนะครับ มีให้เลือกนะครับ ก็จะ เข้ามาแล้วก็จะมีว่า พี พี ที ทั้งหมดตรงนี้ครับ เกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ การศึกษาการแพทย์ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราเลือกตัวเทมเพลตที่เราจะ นำมาปรับปรุงหรือปรับใช้นะครับในงานของเรา ตัวนี้ผมลองเลือกตัว เมนูคอมพิวเตอร์นะครับ เรามาดูว่า รูปแบบจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราสังเกตดูว่า ตรงนี้นะครับจะมีคำว่าฟรี ตรงนี้ระบุจำนวนสไลด์นะครับที่ แต่ละไฟล์แต่ละเทมเพลตนะครับ สี่สิบแปด สไลด์ตรงนี้ สี่สิบแปด ทั้งหมดเลยครับ ให้เราเลือกดูเลยนะครับ ก็จะมีรูปแบบ ต่างๆมากมายนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ ตัวนี้ผม ขออนุญาตเลือกตัวนี้นะครับ Template PowerPoint เทคโนโลยี การพิมพ์สามมิตินะครับ เรากดคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ เรามาดู องค์ประกอบต่างๆ เขาจะอธิบายไว้นะครับ คุณสมบัติ แก้ไขได้อย่างเต็มที่และง่ายดายสีรูปร่างขนาดข้อความอะไรต่างๆครับ กราฟิกแบบเวกเตอร์แก้ไขได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้ระบุไว้ อัตราส่วนภาพก็คือ สิบหก ต่อ เก้า ซึ่งก็ เป็นมาตรฐานของ PowerPoint ของเราแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือตัวอย่าง เราเลื่อนลงมาดูนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ลองเลื่อนดู ก็จะมีข้อความตรงนี้ครับ ระบุว่า ตัวอย่างรูปภาพลิขสิทธิ์เป็นของ pixabay ดอท คอม ซึ่งก็ให้บริการฟรีเกี่ยวกับรูปภาพอยู่แล้วนะครับ การใช้งานเราสามารถโหลดมาใช้ฟรีได้นะครับ นี่คือตัวเทมเพลตฟรีของ PowerPoint นะครับ เราเลือกดู ถ้าไม่พอใจนะครับ ก็กดคืนนะครับ เพื่อที่จะไปดูตัวใหม่ได้นะครับ เกี่ยวกับธรรมชาติครับเราลองคลิกตัวเมนูเกี่ยวกับธรรมชาติก็จะเห็นรูปแบบต่างๆกันนะครับผมลองเลือกสักอันดูนะครับ ตัวนี้ครับสีเขียวเข้ามาแล้ว เรามาดูวิธีการกดดาวน์โหลดสไลด์นะครับ เลื่อนลงมาจะเห็นปุ่มเมนูตรงนี้นะครับ คลิกเพื่อดาวน์โหลดเทมเพลต พี พี ที กดไปเลยครับ กดปั๊บตัวดาวน์โหลดก็จะโหลดลงมา ซึ่งจะโชว์อยู่ฝั่งซ้ายเรานะครับ ซ้ายล่างเรากดเปิดไปเลยครับ เปิดใช้งานเรียบร้อยนะครับ เป็นธรรมชาติ เราก็สามารถที่จะมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อความต่างๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวข้อความตัวรูปภาพ นี่ครับตัวสีนะครับ แก้ไขได้แบบทั้งหมดเลยนะครับ มี สี่สิบแปด สไลด์นะครับ สามารถที่จะเลือกตัวรูปร่างเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยครับ ซึ่งถือว่ามีความสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ยังไงก็ลองไปโหลดมาติดตั้งนะครับ แล้วก็ปรับประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ